สวัสดีครับผมนิวนะครับเซลล์ฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์ครับจากช่องนิวขับฟอร์ดนะครับรถข้างหลังของนิวนี้นะครับคือรุ่น XLT เกียร์ธรรมดานะครับราคาอยู่ที่ 889,000 บาทคันนี้มีแต่งเยอะมากๆเลยนะครับแต่งอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับจากทางด้านหน้าเนี่ย มีการเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่ครับใส่เป็นทรงคล้ายๆของคงแรปเตอร์เนาะตัวนี้นะครับแล้วก็ทำตัวหนังสือฟอร์ดเนี่ยที่เป็นสีแดงครับทำเป็นสีดำนะครับตัดขอบด้วยสีแดงแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีไฟสิวมาให้ 3 จุดแบบนี้นะครับตอนนี้ไฟมีให้เลือกตอนนี้แค่สีเดียวนะครับพี่เพราะเป็นสีส้มเนาะสีขาวหรือสีอื่นเนี่ยยังไม่มีมาตอนนี้นะครับอันนี้แจ้งไว้ก่อนแล้วมีหลายคนถามเข้ามานะครับแล้วก็ตัวชุดชายกันชนทางด้านล่างนี่ครับ เรียกว่าชุด Y นะครับชุด Y ก็คือจะเป็นแบบนี้นะครับทรงจะคล้ายๆของ Raptor นะครับกระจังหน้าของ Raptor เนาะพอใส่เข้าไปเนี่ยจาก XLT ก็ดูเหมือน Raptor ขึ้นมาเลยนะครับชุด Y เขาจะเป็นแบบสีดำด้านนะครับตัวนี้แล้วก็มีสีบรอนซ์เงินแซมเข้ามาตัวนี้นะครับตัวสีบรอนซ์เงินนี้ถ้าลูกค้าไม่ชอบสีบรอนซ์เงินบอกนิวได้นะครับทำเป็นสีดำด้านหรือทำเป็นสีดำเงาได้นะครับสองตัวนี้นะครับทำได้หมดเลยนะครับ ไฟหน้าของ XLT ก็จะเป็นไฟ LED มาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มีตัว C Champ แบบนี้นะครับแล้วก็คันนี้ใส่ตัวครอบไฟหน้าที่เป็นสีดำด้านเพิ่มเข้าไปด้วยนะครับเพื่อให้ตัวไฟหน้ามีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับอย่างที่บอกครับคันนี้เป็น XLT เกียร์ธรรมดาเนาะแต่ว่าเราเอามาจัดทรงยกสูงนะครับยกหน้า 2 หลัง 2 แล้วก็ใส่เป็นล้อขอบ 20 offset -44 นะครับการที่ยกหน้าขึ้นนะครับวิธีก็คือเราใส่ตัวหนุนรองก้อนเข้าไปนะครับ1ตัวนะครับขนาด2 นิ้วนะครับแล้วก็เปลี่ยนปีกนกใหม่เพื่อให้ตัวรถเนี่ยสามารถตั้งศูนย์ได้เหมือนเดิมเนาะรถจะได้ไม่เสียการทรงตัวหรือว่าขับแล้วพวงมาลัยมันไวหรือหน้าหรือชาวภาษาที่เรียกกันคือหน้ารถไวอะไรประมาณนี้ครับพวงมาลัยมันจะไวกว่าเดิมนะครับอันนี้ก็จากการแก้ให้เรียบร้อยแล้วรับรองว่าขับดีเหมือนเดิมนะครับ ส่วนตัวล้อคันนี้นะครับก็ใส่เป็นแม็กขอบ 20 นะครับออฟเซ็ตลบอยู่ที่ 44 รัดกับตัวยางคอสมิกขนาด 33 นิ้วที่เป็นตัว MT นะครับ ตัวดอกยางเนี่ยให้ความหล่อให้ความดุมากๆเลยเพราะใส่กับตัวแม็กที่มีออฟเซ็ตนะครับออฟเซ็ตก็กว้างมากๆเลยครับ4 -44 นะครับตัวนี้ ตัวแม็กจะเป็นสีดำเงานะครับแล้วก็มีงานเป็นงาน milling นะครับเป็นสีเงินงาน milling ก็คือเขาใช้เครื่องนี่แหละครับ เป็นการเซาะร่องตัวแม็กเนี่ยที่เป็นสีดำนะครับให้เป็นสีเงินนะครับกัดเนื้ออลูมิเนียมตัวนี้นะครับ ตัวแม็กเขาจะเป็นเหล็กผสมอลูมิเนียมนะครับรับรองว่าแข็งแรงทนทานไม่เป็นสนิมแน่นอนนะครับ ชุดด้านข้างของคันนี้นะครับเริ่มจากทางด้านบนเนาะ XLT เขาจะไม่มีตัวราวหลังคามาให้นิ้วก็ใส่เข้าไปนะครับตัวคิ้วกันศาสตร์เบ้ารองมือจับใส่ให้ครบเรียบร้อยนะครับแล้วก็ด้านล่างสติกเกอร์อันนี้ก็ลูกค้า เป็นคนเลือกแบบมาให้ครับแล้วก็นิวก็สั่งตัดติดให้เรียบร้อยนะครับนี่บอกชื่อทีมงานเลยก็ใครสนใจก็ติดต่อไปได้เลยนะครับ ส่วนบันไดข้างก็อันนี้ครับเป็นของ Hamer นะครับจากบันไดเดิมของ XLT เนี่ยเปลี่ยนเลยใส่เป็นบันไดเหล็กของ Hamer เข้าไปเลยทำให้รถเนี่ยดูดุแล้วก็แข็งแรงมากกว่าเดิมด้วยนะครับ เรียกว่าอัปเกรดนะครับ ส่วน roll bar คันนี้เนี่ยก็ใส่เพิ่มไปเป็น roll bar ของ Hamer ตัว Warrior นะครับ จะมีโลโก้ Hamer ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัว รายละเอียดของเขาเนี่ยจะเป็นเหมือนตะแกรงของรังผึ้งนะครับ ออกมาดูสวยมากๆนะครับ เป็น roll bar ทรงแบบสามเหลี่ยมนะทรง A เขาเรียกว่า roll bar ทรง A นะครับ มีไฟ LED มาให้นะครับ มีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้ด้วยนะครับ ชุดท้ายของคันนี้เนี่ยมีการใส่ตัวครอบไฟท้ายนะครับครอบฝาท้ายตัวนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนไฟท้ายใหม่ด้วย ไฟท้ายเดิมของ XLT เนี่ยจะเป็นแบบเป็นหลอดไส้เนาะ เป็นหลอดไส้ธรรมดาอันนี้เปลี่ยนอัปเกรดเป็นแบบ LED ทั้งหมดเลยนะครับ จะเป็นเหมือนของ Wildtrak กับ Raptor นะตัวนี้ครับ ต่างกันแค่ไม่มี blind spot แค่นั้นเองนะครับตัวนี้ แล้วก็ใส่ครอบฝาท้ายเข้าไป แล้วก็กันชนท้ายก็อัพใหม่จากของเดิมก็ใส่เป็นของ Hamer เข้าไปครับ คันนี้ออกมาลงตัวมากๆเลย รถเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ใส่กับล้อรถ 44 ใส่ยางที่มีดอกยางแบบ หนามๆดุๆหน่อยนะครับ เป็นยางออฟโรดยาง mud terrain เงี้ยทำให้รถออกมาดูดีมากๆเลยนะครับ คันนี้ราคารถเดิมๆอยู่ที่ 889,000 บาทนะครับ สีดำไม่ได้มีเพิ่มเงินอะไรเลย แล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดาเนาะ มีโปรโมชั่นมากมายให้พี่เลือกครับ อยากได้รถหล่อๆแบบนี้นะครับ ทักเข้ามาโทรเข้ามาหานิวนะครับ เบอร์โทรของนิวนะครับ เบอร์โทร 064-224-2929 นะครับ นิวเซลฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ อยากได้ดูรถสวยๆ รุ่นไหน สามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดีครับ